มาซีซั่นนี้กูชนะแน่นอน ว้าว
ตอนนี้กูตายแน่นอน
ซีซั่นนี้ <laughs> ตายจริงด้วยเว้ย
ว่า
ซีซั่นนี้
ที่ใครเสร็จกูตายแน่นอน
<laughs> เอาเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ตัวนี้ด้วยเฮ้ย
ตาย กูให้มึงลุมกันเลยกูให้มึงลุมกูเลย
แม่งไม่ได้ไอ้กางเกงทองขอ มึงอย่าไป ไอ้ดาบพัง <laughs> ไอ้อย่าไป
กูเป็นราชา
เฮ้ยได้ โอ้ยได้กางเกงทองพัวไหม กางเกงทองมาแล้ว
ไอ้ผู้ดีเป็นฟังคำ
ใครกันแน่เฮ้ยใครตีวะเอ้ยไอ้นี่มันกวนว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
ดีเป็นฟังค ใช้ดินขึ้นมาให้ได้ดิจ้ะ กูเกลียดฝนว่ะ ปิด
กูไม่เป็นอะไรกับเอ้ยกูไม่ลอยเลย
ไป
โอเค
คุณเรียกลาวาดีกว่าวางปั๊บ ดีมาดีกาโถเอ้
อยู่ไหนวะ
ย
เอ้ยไอ้ภูช่วยหน่อย ไอตัวหนึ่งแม่งมาลอยหลังแล้ววะ มึงเอาเหรอมึงเอาเหรอ
ฮะ
ไอ้ภูเอากางเกงไหม
อะไรของมึง
เฮ้ยมึงอะไรของมึงอีกอะ เฮ้ยมึงลอยหลังกูเหรอ มึงได้มึงลอยหลังกูใช่ไหม อ่ะพ่อจ๋า
นี่มันไม่ใช่เซิร์ฟแต่งงานต่อไปมันคือเซิร์ฟ อวสานหรือทั่วหนักหนัก
อะไรของมึงอะไร ไอสัตว์
มันไม่ใช่เซิร์ฟแต่งงานต่อไป
มึงทำอะไรกูมึงตีกูมึงฆ่ากู
มันคือเซิร์ฟ อวสานหรือทั่วหนักหนัก
แอดอยู่ไหนวะ แอดมินอะอยู่ไหนอยู่ไหนอะแอดมินอะ แอดมินมึงอยู่ไหน
ตัวผู้หญิงกวนตีนว่ะ
มึงอยู่ไหนแอดมิ น
กวนตีนมันได้
ไอ้นี่ไงมันไอ้นี่มันกวนไอ้นี่มันกวนมันคิดว่ามันใหญ่มันคิดว่ามันใหญ่
ไอ้ตัวผู้หญิงเนี่ย
มันคิดว่ามันใหญ่ มายามกับพวกแอดมิน เอ้ยแหลก
กูจะพยายามกับ
มายามกันเหรอ เอ้ยอยู่ไหนวะ
จัดมันเลยเพื่อน มากูมารวมกันให้หมดเลย
เอ้ยมันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
มาไปกูดิตัวมึงมั่งพวกมึงอะ
กูจะไม่ทนแล้วกูจะไม่ทนแล้ว เอ้ยมันอยู่ไหนวะ
ไม่ต้องมาแล้วกูต้องเข้ามาเลย
เลือดเหลือหนึ่งอยู่พอดีเลยเลือดเหลือหนึ่งอยู่พอดีเลยเมื่อกี้มึงฆ่ากูได้เพราะเลือดกูเหลือหนึ่งแล้ว
จับเองเลย ซอมบี้ว่ะ กูดีช่วยหน่อย
เอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนไอ้
ระวัง
จะลากเข้ามาทำไม
ไอ้กูนี่
เมื่อกี้ก็อัดเพลินก็ลบคลิปไปแล้วนะครับเอ้ย โอเค
จะเล่นอะไรกันนักหนา
มึง เล่นใช่ไหมมึงเล่นใช่ไหม มึงเล่นใช่ไหมได้มึงเล่นใช่ไหม มึงเล่นใช่ไหมได้
บอกแล้วไม่อยากจะฆ่าใครแต่ถ้ากูตีก่อนมึงตาย
กูไม่เก็บไว้แล้วไอ้สัตว์ ไอ้
ตายหมดไม่
เอ้ยทำไม
ตายหมดเลย
มันเป็น VIP เหรอทำไมดาบมันแรงจังวะดาบมันตีทีนึงเข้าสี่หัวใจอะ
ตายแล้ว ไอตัวผู้หญิงที่กวนตีนว่ะ
มันตีทีนึงเข้าสี่หัวใจเว้ย โคตรโหดอะดาบอะ
ดาบกูพังแล้วเดี๋ยวกูทำดาบก่อน
โอเค ไอ้พัวมาจากเราไหม เอ้ยเราไม่มีนี่หว่า โอเค
เฮ้ยเอาไม้ไปหน่อยไม้ไปหน่อย
เอาขวานไหมเอาขวานไหม โอเค เอา
มันมาอีกแล้วบุรีมันมาอีกแล้ว
ไอ้ เอา ทิ้งดาบไปให้แล้วเว้ย
มาอีกแล้ว
ไม่เอาเว้ย
มาแล้วมาแล้ว
ไม่แล้วเหรอ
มาอีกแล้วมึง จะมาอะไรอีกนักหนา
มึงคิดว่าเก่งเหรอ
ไปไหน
กลับแล้ว
อุ้ยน่า
ภู
อุ้ยแบบ
อายกรีดเลย
เริ่มเหนื่อยแล้วไอ้เหี้ย
กูกรีด ซีซั่นนี้กูชนะจริงๆด้วย
ซีซั่นนี้กูแพ้แน่นอน
ซีซั่นนี้กูวิ่งกลับบ้านก่อน ไอ้เหี้ยเยอะที่หายเลย ไอ้สัตว์เอ้ยมึงมาแซ่บกับกูมึงไปทำยังไงไอ้สัตว์
เอาไอ้บูดิโดนสไปเดอร์ฆ่าเลยเพื่อนอนาถชิบหายเลยเพื่อน
ไอ้ซอมบี้เอ้ยนี่ไงมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว มึงชนะมึงชนะเหรอเอ้ยโอ้ย
แพ้แน่นอน
เฮ้ยวุ่นวายชิบหายเลย โอ้ย โอ้ยวุ่นวายชิบหายเลยผู้ช่วยด้วย โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย หัวใจเหลือหนึ่ง ไม่งอนาถชิบหายเลย
ตี
เฮ้ยภูปรับเช้า
ปรับยางโหด แม่
ปรับเช้าเปล่า เหลือดูเหลืออยู่ดูมันดูแม่งเหลืออยู่
การจัดการเลโก้เลโก้
นี่อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านนี่ตัวผู้หญิงอะ
เลโก้เลโก้
ในบ้านในบ้าน
บุดิได้ชุดก่ออีกแล้วเพื่อน
เราก็ได้ชุดเกราะ เอาคนละตัวกัน ไม่ใช่
ของเรามันไม่มีอะไรให้ขึ้นแล้วอ่ะเราต้องใส่แบบอนาถนะ
เอาชุดเกราะเราพังแล้ว
เราต้องใช้โต๊ะครับ
ชุดเกราะเราพังแล้วไป
เราต้องใช้โต๊ะครับเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
นี่เอ้ยมันตีเฉย แม่งแหลกด้วยทำ
บุดิมันอยู่หลังเมือง
เห็นแล้วเห็นแล้วนั่นน่ะ
แต่ตัวนี้
ไอ้ แม่งมันชอบมาหลอยหลังว่ะอยู่ดีๆถึงมันมาตี แม่งตีทีนึงเข้าทีสี่หัวใจเลยโคตรโกงเฮ้ยใครตีวะเฮ้ยมาอีกแล้วภูมาอีกแล้ว
เอาละครับผมก็
แม่งมันชอบมาหลอยหลังเราว่ะ
บุดิช่วยสร้างโต๊ะหน่อยไหม
เฮ้ยภูมันมาหลอยหลังเราว่ะ เอ้ยภูช่วยหน่อยดิมันหลอย
ไปสร้างเริ่มกับเราไป
ฮะ
ปิดแล้ว
เอา ชิบหาย
ไปเดี๋ยวไปสร้างเซิร์ฟว่ะ
เอาชีวิตรอดเหรอ โอเค
เออเดี๋ยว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 
โอเค กลับมากันต่อ ไปแกล้ง VIP แป๊บหนึ่ง <laughs> มึงเจอกูแน่ มึงเจอกู มึงเจอกู เดี๋ยว อัด part นี้เสร็จแล้วก็ไม่อัดแล้ว ขี้เกียจแล้ว อัดแม่งอัดเกินบ้าง อัดผิดบ้าง อะไรแบบนี้ โอเค
เจ็บไหมเพื่อนอัดอยู่ได้
วาด <laughs> นี่มันคิดลึกแล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้องแล้ว
เจ็บไหมเจ็บไหม
ไอ้สัตว์ อัดคลิป อัดคลิป ป่วนเซิร์ฟ ชื่อป่วนเซิร์ฟก็ต้องไปป่วนให้เยอะๆนะครับผม อย่างเช่นเมื่อกี้ ถ้าเราเล่นในแท็บเล็ตอะมันเสร็จไปหลาย ไปเยอะแล้วภู ต่อไปมา เดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นในแท็บเล็ตแล้ว เราไม่ไหวแล้ว
แป๊บเราขอว่า
เราไม่ไหวแล้ว เราต้องเล่นในแท็บเล็ตแล้ว
เออเดี๋ยวน่าได้พอ
โอเค ป่วนเซิร์ฟใช่ไหม ป่วนเซิร์ฟ เอา เอ้ย นี่แอดมินเหรอ
เดี๋ยวเรา live stream สดเอาไหม
ตอนนี้รู้อย่างเดียวว่า ลาก่อน บ๊ายบาย ลาก่อนครับ กด subscribe ให้หน่อยนะครับผม แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม โอเคนะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม